อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมวิรพิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคาม ว่าจะถ่ายคลิปเมื่อกี้ฝนก็เทลงมาอย่างหนักเห็นไหมครับ เพิ่งหยุดตกไป ช่วงนี้น้ำเกือบจะเต็มสระแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับลมก็มาพอดีนะครับ ใน อี พี นี้ก็ขออนุญาตมาพูดถึงในเรื่องของคำถามของพี่น้องที่สอบถามผมเข้ามา ทางไลน์ นะครับว่าพี่ครับผมมีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งทีเด็ดเลยนะครับถือว่าเก่งในสายตาเขาแต่รอยมันเล็กนะครับอยู่ที่สองกิโลสองอายุประมาณแปดเดือนเราควรที่จะนำเข้ามาเพาะมาพัฒนาแล้วมันจะสามารถจ่ายลูกที่ สามารถอัพรอยขึ้นได้ไหมนะครับประมาณสอง หก สอง เจ็ดอะไรประมาณนี้เราควรที่จะทำยังไง ถึงจะทำให้เราได้ลูกเพาะที่เป็นรอยมาตรฐานที่คนส่วนมากนำไปเล่นกัน อี พี นี้มีคำตอบครับไปชมกันเลยฮะสำหรับผมการคัดเลือกพ่อพันธุ์เนี่ยผมจะชอบคัดเลือกรอยอยู่ประมาณสองหก สองเจ็ด นะครับในช่วงที่เขาชนขวบถ้าสมมติว่าพ่อพันธุ์ตัวดีของพี่น้องลอยอยู่ที่สองโลสองในช่วงอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนผมถือว่ายังไม่เล็กนะครับ มันสามารถที่จะไปได้อีกกว่าจะถึงขวบผ่านการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเขาจะขยายขึ้นนะครับทำให้น้ำหนักขึ้นไปประมาณสองโลสี่ สองโลห้าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ลอยกลางๆนะครับไม่ได้เล็กมากเกินไปทีนี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ว่าพ่อพันธุ์ตัวเล็กมากเกินไปหรือเปล่านั้นเราจะดูที่น้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องดูที่สรีระรูปร่างของเขาด้วยเขามีลำตัวที่ยาวไหมกระดูกโครงสร้างดีหรือเปล่า ข้อขาเขาสั้นไหมและก็ในเรื่องส่วนคอเขาเนี่ยสั้นไหมถ้าสมมติว่าน้ำหนักเขาน้อยนะครับแต่ในเรื่องของความสมดุลในร่างกายของเขานั้นดูแล้วมันสวยงามมันสูงโปร่งนะครับข้อขาค่อนข้างยาวนะครับลำตัวยาวจับยาวจับสวยพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะที่สมส่วนถึงน้ำหนักเขาจะน้อยอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้แค่สองโลสอง สองโลสาม เราก็สามารถนำมาทำสายได้แต่กลับกันครับถ้าสมมุติว่าอายุ เจ็ดแปด เดือนน้ำหนักเขาไปอยู่ที่สองโลห้าหรือว่าสองโลเจ็ดนะครับแต่ ร่างกายเขาเนี่ยจับไม่สวยอกใหญ่อกสั้นตัวสั้น ข้อขาสั้นคอสั้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ได้ความหนาถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น้ำหนักเขาเยอะก็จริงแต่สรีระของเขาใช้ไม่ได้เราก็ไม่สามารถนำมาทำสายได้ถ้าเรานำมาทำสายการจ่ายลูกก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับเป็ดนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ไม่มีคนชอบทีนี้พูดถึงประสบการณ์และความชอบในการคัดพ่อพันธุ์ของผม ผมจะชอบพ่อพันธุ์ที่มีรอยที่ไม่โตมากนะครับในลักษณะที่หนุ่มๆอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนน้ำหนักไปจนถึงประมาณ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือกเอาหนุ่มๆอายุ เจ็ดแปด เดือนให้มันได้อยู่แค่ประมาณสองโลสี่ไม่เกินสองโลห้าอยู่ในเกณฑ์นี้เพราะว่าถ้าเขาชนขวบเขาจะได้อยู่ประมาณ สองเเจ็ด สองแปด พอดี ถ้าดูแล้วสรีระร่างกายของเขาสมส่วน ดัชนีมวลกายทุกอย่างเรามองดูแล้วเราจับดูแล้วเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่จับสวยลอยสวย เราก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้ ตามมุมมองและประสบการณ์ของผม ผมมองว่าการคัดเลือกพ่อพันธุ์ที่มีรอยที่ไม่โตเกินไปมาทำสาย การจ่ายลูกมันจะนิ่งมากกว่า การจ่ายลูกมันจะทำให้ลูกนั้นเก่งง่ายมากกว่า นะครับ ถ้าเรานำพ่อพันธุ์ที่มีรอยที่โตมากเกินไปนะครับ อย่างเช่นสามโลกว่านะครับ เมื่ออายุครบขวบ ผมมองว่าการจ่ายลูกมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็การคุมในเรื่องของน้ำหนัก การคุมในเรื่องของรอยของลูกเขาเนี่ยคุมไม่ค่อยได้ ลูกออกมาก็ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยได้ดั่งใจตามที่เราต้องการ นี่คือประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับ แต่กลับกันถ้าเราได้พ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างดีแล้วรอยไม่โตมากเกินไปมาทำสาย พ่อพันธุ์รอยที่คนนิยมเล่นมากที่สุดก็คือสองโลเจ็ด อายุครบขวบถึงสองขวบ ถ้าได้น้ำหนักประมาณ สองเจ็ด ไม่เกิน สองแปด เนี่ย ผมมองว่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดแปด เดือน สองโลสอง ถึง สองโลสี่ ถือว่าใช้ได้ครับ ขอแค่สรีระของเขานั้นสมส่วน ถ้าพ่อพันธุ์ตัวเก่งของพี่น้องอยู่ที่สองโลสอง ถึง สองโลสี่ ในอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือน เราก็หาแม่พันธุ์ที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งโลแปด ถึง สองโลขึ้นนะครับ มาเพาะมาพัฒนาร่วม มันก็จะทำให้เรานั้นได้ลูกเพาะที่มีน้ำหนักเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ประมาณ สองห้า ถึง สองเจ็ด ในช่วงอายุชนขวบพอดีนะครับ นี่ก็คือเป็นแนวทางที่ผมพัฒนานะครับ ส่วนในเรื่องของการนำเข้ามันก็อยู่ที่งบประมาณด้วยนะครับ บางคนก็ชอบนำเข้าลอยโต อ่า ซึ่งราคาก็อาจจะไม่สูงนะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกที่ดี แต่เราก็หาแม่พันธุ์ที่มีรอยที่ไม่โตเกินนะครับ มาพัฒนาร่วมมันก็จะทำให้เรานั้นได้รอยลูกที่มาตรฐาน ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถือว่ามาตอบคำถามของพี่น้อง ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ